ยังไง สื่อจับโป๊ะ ลิซ่า BLACKPINK ใช้เวลาสุดพิเศษกับทายาทมหาเศรษฐี ฮั่นแน่ บินไปหาถึงฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สื่อรายงานว่า ลิซ่า BLACKPINK ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในกรุงปารีส และเพลิดเพลินกับเวลาอันมีค่ากับเฟเดริก อาร์โน แฟนหนุ่มที่ถูกกล่าวหาของเธอ ข่าวลือดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อมีคนเห็นลิซ่าที่ร้าน เซรีน ในฝรั่งเศส ในช่วงวันเกิดของเฟเดริก อาร์โน ในวันที่ เจ็ด นอกจากนี้ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าลิซ่าขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปฝรั่งเศสกับเฟเดริก อาร์โน ประเด็นดังกล่าวยังไม่รับการยืนยันแต่อย่างใด แต่สำหรับลิซ่าและเฟเดริก ทั้งคู่ตกเป็นข่าวลือเรื่องการออกเดทกันเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม